คุณกำลังฟงังสถานีวิทยุ AM 1575ห h z สากิโลเรตซ์สารรมเรดิโอวิทยุการทูตเพื่อประชาชนเชื่อมไทยสู่โลกเชื่อมโลกสู่ไทยสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการเราคืออาเซียนวันนี้นะครับผมมากับทำใจไม่ถูกเลยครับเดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนดีกว่าครับแขกรับเชิญของผม สวัสดีสสัดีครับผมกิติพลโชิจิรนันท์ครับผมชื่อเล่นชื่อวินครับก็เป็นข้าราชการได้เข้านะครับผมกระทรวงการต่างประเทศในปีนี้ครับผมโอเคน้องวินเข้ามาเป็นแขกรับเชิญที่ครั้งแรกใช่แทนที่น้องวินจะตื่นเต้นเนี่ยพี่เอาตื่นเต้นเองนะเพราะว่าเป็นเด็กแรกเข้าใช่ไหมครับใช่ครับใซึ่งก็ แปลว่าต้องทนุถนอมนิดนึงเพราะว่าถ้าจะแกล้งอะไรเยอะเนี่ยออกอากาศเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้มันจะไม่จบนะบมันจะกลายเป็นคลิปที่ไม่ผ่านเซนเซอร์นะก็ยินดีต้อนรับสู่รายการเราคืออาเซียนนะครับวันนี้เรามาคุยกันสบายๆนะฮะไม่ต้องตื่นเต้นหมายถึงกำลังบอกตัวเองอยู่ไม่ต้องตื่นเต้น,นที่จะคุยกับน,น้องวินน้องวินเข้ากระทรวงมาปีนี้ ถือว่าเป็นแรกเข้าของปีนี้ถูกไหมครับใช่ครับเป็นแรกเข้าของปีนี้ครับผมงานหนักไหม<ก>เป็นไปตามที่ตั้งใจไว้ไหมว่าจะมาเป็นนักการทูตแล้วก็ามาอยู่กมอมาเซียนก,ก็ก็ด้วยความที่เหมือนตอนก่อนเราจะเข้ากระทรวงเนี่ยเราก็ยังไม่เคยสัมผัสกับงานในกระทรวงอย่างนี้ครับก็ก็มีความประหลาดใจนิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่าในกระทรวงเนี่ยทุกคนเนี่ยทำงานแบบว่า รวดเร็วแล้วก็ถึงงานจะเยอะแค่ไหนนี่คนก็ทําได้เร็วมากๆถือว่าแต่ว่าเอฟฟิเชนต์มากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราได้พัฒนาตัวเองได้อย่างรวดเร็วมากๆจากการที่เป็นแลกข้าจนถึงวันนี้คือเร็วด้วยแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยนะครับผลงานต้องออกมาดีด้วยนะครับไม่ใช่เร็วแบบลุกลุใช่ครับซึ่งอันเนี้ยทำให้น้องวินบอกว่าต้องปรับตัวแล้วก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองอย่างรวดเร็วนะครับก็ถือว่าเป็นนักการทูตยุคใหม่ละกันนะ New Age Diplomat เนี่ย ต้องมีความ agile agility นะคือความกระชับกระเฉงว่องไวรวดเร็วมีปฏิภาณไวพิบเพราะว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้ตอนนี้เนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วด้วยถูกไหมครับแล้วก็งานอาเซียนเนี่ยถึงแม้จะฟังดูโอ้ oh, อาเซียนมันก็มีความที่พลวัตรหรือการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วด้วยเช่นเดียวกัน นะครับตอนนี้ทํางานอยู่ที่กองยุทธศาสตร์และความร่วมมืออาเซียนใช่ครับ,รบถือว่าเป็นกองที่งานภาพรวมของอาเซียนนะฮะแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เป็นประเด็นใหญ่อย่างเช่นกรอบการประชุมสุดยอดอาเซียนใช่ครับซึ่งกําลังจะเกิดขึ้นจริงๆออกอากาศเทปนี้เนี่ยเกิดขึ้นไปแล้วด้วยนะฮะแล้วจะมีคลิปที่จะ สรุปผลของการประชุมสุดยอดอาเซียนนะครับซึ่งมีนายกรัฐมนตรีของไทยไปเข้าร่วมกับประชุมด้วยในคลิปถัดมาแต่อันนี้ให้น้องวินมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในคลิปพิเศษแล้วกันแทรก <laughs> แทรกแทรกคิวก่อนนะฮะก่อนที่จะไปเรื่องของการประชุมสุดยอดอาเซียนแต่กองนี้ดูแลงานของการประชุมสุดยอดอาเซียนด้วย <c oughs> ใช่ครับผมนะครับวันนี้ที่ชวนเชิญน,น้องออวินมาคุยเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการประชุมสุดยอดอาเซียน แต่เป็นกิจกรรมที่ประเทศไทยได้มีบทบาทเป็นเรื่องของพี่ใช้คำว่าเวทีเสวนา AOIP ว่าด้ยวยเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างนี้ล้กันภาษาอ,อังกฤษชื่อของการประชุมคือ AOIP Forum ใช่ไหมครับใช่ครับผมเป็น AOIP Forum ครับครับผมเรื่องก็คือ uh, Towards the UN Sustainable Development Goal 2,030ครับโอเคนะฮะก็คือเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ SDG s, <ช> <S ustainable <Right. S 2> development goals มีเขาเรียกว่าเป้าหมายอยู่ว่าจะต้องบรรลุนะฮะตามเป้าหมายแห่งการพราัฒนาที่ยั่งยืนของสปะชาชาติในภายในปีคศ2030นใช่ครับนะอันนี้ประเทศไทยได้เริ่ม AOP forum อันนี้ใช่ไหมครับ<ช>งานที่วินทำก็คือเรื่องนี้ ใช่ครับผมล้วก็ไปช่วยจัดประชุมเรื่องนี้นะฮะก็จะเป็นพี่ที่กองก็าช่วยเรื่องสารถาอะไรอย่านี้ด้วยก็เข้าไปช่วยครับผมโอเคก็ถือว่าหนึ่งในผลงานแรกแรกของนักการทูตหน้าใหม่คนนี้ใช่นะฮะจริงๆก็ได้มีโอกาสเดินทางไปหลายๆที่ด้วยใช,ใช่ไหมครับในช่วงที่ผ่านมาดูแล้วเป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับขา้าราชการที่เข้ามาใหม่นะ และงานที่ไปตอนไปประชุมหรือไปออทริปเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยใช่ไหมใช่ครับผมเช่นไป<ช>ไหนมาบ้างไปดูประชุมเรื่องของ Blue Economy ครับเป็นธนุรกิจภาคทะเลฮะก็จะไปช่วยเข้าร่วมประชุมไปเจราจาเกี่ยวกับตัวคอนเซปต์โน้ตต่างๆที่จะเป็น implementation plan แล้วก็มีไป high level tax force on ขออภัยครับ h t f นี่เน ไม่เป็นไร High Level Task Force แหละ HLTF ถูกมาแต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดทำวิสัยทัศน์อาเซียนฉบับใหม่ใช่ฉบับใหม่2045ซึ่งกองยุทธศาสตร์เนี่ยก็ดูแลเรื่องนี้อยู่ด้วยใช่ครับซึ่งก็เป็นการประชุมสำคัญนะเพราะว่าเป็นการวางแผนงานในอนาคตไปอีก20ปีเลยใช่ตอนนั้นวินก็จะแต่งงานไปแล้ว3รอบมีลูกอีก20คนลอเล่น ราเล่นก็พูดให้มันดูว่ามันไกลไง<ก>ยี่สิบปีเนี<ป>่ยนะใช่ไหม<ช>ครับตอนนั้นพี่ก็นะไม่ต้องพูดถึงกันนะคงจะแก่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับแต่วิสัยทัศน์ของประชาคมอาเซียน2045เนี่ยจริงๆร่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็พร้อมที่จะได้รับการรับรองในปีหน้าโดย ที่ประชุมสุดยอดอาเซียนด้วยซ้ำเขาวางแผนกันไว้ว่าในเดือนพฤษภาคม,มค2025มาเละเซียจะเป็นประธาน<ม>ปีหน้าก็มาเละเซียจะเป็นเจ้าภาพจัดก,การประชุมสุดยอดอาเซียนนะครับแล้วก็จะมีการให้การรับรองเอกสารฉบับสําคัญนค<ม>ในวิสัยทัศน์แต่ก็มีแผนย่อยลงมาอีกอ่ะกลับมาที่ AOIP นะครับอะไะทำไมประเทศไทยเรื่อง AOIP เนี่ยน่าจะมีบทบาทสําคัญ ต้องท้าวความนิดหนึ่งใช่ไหมฮะ<ช>เพราะว่า a i p เป็นเอกสารฉบับสำคัญออกมาตอนที่ประเทศไทยเป็นประธานปี2019ใช่ครับในจะเล่าให้ฟังไม่ใช่เหรอ,อ,อว่าเอากสาร a i p เนี่ยมันเป็นยังไง ก็เป็นเอกสารอย่างที่ถ้าลองได้กล่าวไปนะครับก็ได้ออกมาตอนปี2019ซึ่งก็ได้รับรองตอนอที่ประชุมอาเซียนัมิธนะครับครั้งที่34ตอนที่ประเทศไทยเป็นประธานนั่นเองซึ่งในเอกสารนี้นะครับก็จะมีการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างอาเซียนนะครับกับภาคีภายนอกต่างๆซึ่งจะมีประเด็นความร่วมมือสาคัญด้วยกันทั้งหมด4ประเด็นนะครับจะมีประเด็นความร่วมมือทางทางทะเลนะครับมีความร่วมมือทางเศรษฐกิจความร่วมมือเกี่ยวกับ SDG นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของความชุย ความเชื่อมโยงครับผม connectivity connectivity Connect <ivity. S 1> คือจริงๆเนี่ยเอกสาร a o p เนี่ยเป็นเอกสารที่มุ่งเน้นหลักการสำคัญนะ mm hmm. เรื่องของการเปิดกว้างนะการที่อยากจะให้หลายๆฝ่ายหลายๆภาคส่วนมันมีส่วนร่วมนะมันก็จะมีตัว principle หรือหลักการปรากฏอยู่ในเอกสารฉบับนี้ที่ไทย ผลักดันแล้วก็ออกมาเป็นเอกสารเนี่ยเพราะว่าเราต้องการที่จะแสดงวิสัยทัศน์หรือมุมมองของอาเซียนเองต่อเรื่องอ n d o p a c ซิฟินะ AOP คืออาเซี outlook on the indo pacific เพราะว่า2019เนี่ยเป็นปีที่เริ่มมีการออกยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับอินโดแปซิฟิเนี่ยมามีพัฒนาการมาต่อเนื่องตั้งแต่2017ญี่ปุ่นออกมาก่อนเลย แล้วก็มียุทธศาสตร์ Free and Open Indo-Pacific ของสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับอีกหลายๆประเทศก็ตามมาทยอยมา mm hmm. อาเซียนเองมองว่าเราก็ต้องออกเอกสารเพื่อแสดงความเป็นอาเซียนของเราซึ่งนอกจากหลักการทั่วไปของการเปิดกว้างแล้วก็การมีส่วนร่วมแล้วเนี่ยสำคัญมากๆคือเรื่องของความเป็นแกนกลางของอาเซียน mm hmm. อาเซียนเซ็นทรัลเวเราไม่อยากให้พื้นที่ในภูมิภาคของเราเนี่ย มือนถูกครอบงำโดยการแข่งขันระหว่างประเทศมหาอำนาจเขาก็มีการมองว่ายุทธศาสตร์อินโดพัฒน์เกิดขึ้นมาจากการที่มีการแข่งขันระหว่างประเทศมหาอำนาจแล้วก็เป็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์อลิติกส์ก็สนะก็2ก1 9เนี่ยแหละเป็นเอกสารฉบับนี้ทีนี้ที่น้องวินบอกมาว่ามันมี4สาขาความร่วมมือเนี่ยก็เป็นการกำหนดสาขาความร่วมมือไว้เพื่อเปิดกว้างให้ สามารถมีความร่วมมือจากเาคีภายนอกได้ด้วยนะครับซึ่งหนึ่งในเรื่องของที่วินพูดมาก,ก็คือเรื่องนี้การพัฒนาที่ยั่งยืนใช่ครับและการบรรลุ s d g ใช่ไทยก็เลยดึงเรื่องนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับใช่ครับผมก็ด้วยความที่เรานะครับเป็นประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นผู้ประสานงานอาเซียนด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนอ่าใน,นบทบาทสําคัญซึ่งเราก็มีบทบาทสําคัญในด้านนี้ในปีนี้เนะี่ยเราก็เลย มีการติดต่อกับทางลาวซึ่งเป็นประธานของอาเซียนปีนี้ในการที่เราจะจัดเอ p อ o r พีฟอร,รขึ้นมาด้วยกันคจริงๆย้อนไปอีกหน่อยว่า a o p p เป็นเอกสารออกมาเปรียบเสม,มือนเป็นมุมมองบอกเรื่องหลักการแล้วก็มีสาขาาวเขาร่วมมือนเนี่ยแต่ว่าก็มีความพยายามที่จะ implement มันยังไงคือการดำเนินการต่อ a o p p จะทำยังไงให้เอกสารฉบับนี้มันออกมาเป็นแอคชั่นเนาะออกมาเป็นผล<ช>เป็นรูปธรรมนะ<ช>ก็มีการเสนอนะะตั้งแต่สมัย2ปีที่แล้วแล้วโดยกัมพูชาเป็นประธานเนี่ยใ,<ช>ในยุคปีนั้นเนี่ยเสนอว่าเมนสตรีมมันยังไงใช่ไหมเมนสตรีมก็คือการทำให้เอกสารฉบับนี้เป็นเอกสารหลักที่จะมีการดำเนินงานภายใต้เอกสารนี้ แล้วมีการพูดถึงว่าเอแเราจะดึงภาคีภายนอกของอาเซียนมาเข้าร่วมแบบเปิดกว้างอย่างไรนะครับเพราะเราไม่เลือกข้างเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้ทุกๆประเทศที่สนใจสามารถมามีความร่วมมือกับเราได้ภายใต้ a o p เพื่อให้เหตุมีมีผลต่างๆเป็นรูปธรรมนะครับในปีของอินโดนีเซียเมื่อปีที่แล้วก็เลยมีการพัฒนาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็อินโดนีเซียเอง ก็จัดเป็นลักษณะของอาเซียนอินโดแปซิฟิกฟอรัมใช่ครับโอเคนะซึ่งก็คือการพยายามที่จะดำเนินการหรือ implement ตาม AOP นี่แหละนะครับเรียกว่าอาเซียนอินโดแปซิฟิกฟอรัมโอเค AIPAIPFAIPF a โอเคนะครับทีนี้ของเราเนี่ย ก็คล้ายๆกันเรียกว่า AOIP Forum แต่มันคือสิ่งเดียวกันครับมันคือการที่จะดําเนินการภายใต้ AOIP นะครับแล้วไทยเราก็สนับสนุนให้ลาวมีบทบาทในฐานะที่ลาวเป็นประธานอาเซียนปีนี้จัดเวทีเสวนานี้ขึ้นมาโดยเน้นเรื่องที่เราเนี่ยมีบทบาทขับเคลื่อนนำสกีที่บอกเป็นเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนครับเป็นประเทศผู้ปริสัทงาน เป็นโคดิเนเตอร์ซึ่งไม่มีวาระเนาะเริ่มมาตอนที่เรารับหน้าที่เป็นประเทศผูศาา้ประสานงานเนี่ยคือปี2016ซึ่งปีนั้นนะสปปลาวเป็นประธานอาเซียนแล้วเรารับหน้าที่เป็นโคดิเนเตอร์ for sustainable development c o o p e r a t i o n เรียกถูกปะถูกครับถูกต้องก็เป็น <ะ S 2> ตอนนั้นที่เวียงจันทเนี่ยแหละที่เราได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญนี้ เราเรื่อยมาตั้งแต่2016ผ่านมาเป็นกี่ปีแล้ววะ8ปีนะ<ช>โดยที่ไม่มีวาระเพราะว่าบางทีการทําหน้าที่บางอย่างของอาเซียนเนี่ยมันเหมือนต้องหมุนกันไงนะแต่ตอนเนี้ยไทยครองเรื่องนี้ไว้ชดํนะาเนินการอย่างต่อเนื่องมาจริงๆถ้าเราดูคลิปก่อนๆนะครับก็จะเห็นว่าเราเคยเชิญ เจ้าหน้าที่ของกล้องนี้แหละนะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับการดําเนินงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนการผลักดันเขาเรียกว่าการสอดประสานหรือ complementarities ระหว่างวิ s ชั่นหรือวิสัยทัศน์ของอาเซียน,ยนกับ,กบาวาระการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ s อ g s อ<า> s, <SD Gs> <S ด้วยใช่ครับนะซึ่งทุกๆปีเนี่ยเราจะมีกิจกรรม หมือนกับเป็นไซส์ใหญ่อีเวนต์เนาะจัดที่สาปารณชาติเลยที่นครนิวยอร์กนะฮะปีนี้ก็มีเนาะปีนี้ก็มีครับตาหนูไปปะกำลังจะไปเลยครับนี่ไงในอาทิตย์นี้เลยจริงๆแล้วเหรอใช่แล้วเดี๋ยวถ้ามีเวลาให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าเตรียมการไปถึงไหนแล้วกันได้ครับได้แต่ตอนนี้เดี๋ยวให้พักเบรกแป๊บหนึ่งโอเคให้ท่านผู้ชมเอ่อท่านผู้ชมเได้ฟังนะครับกลับมาฟังในตอนที่2นะฮะในช่วงที่2ของรายการว่า A.A.O.A.P. Forum มที่เราจัดที่สปปลาวที่เวียงจันทร์เนี่ยมีเนื้อหาสาระอย่างไรบ้างแล้วอาจจะมีแถมตอนท้ายคลิปเกี่ยวกับงานที่จะไปจัดที่นี่ยอกเฟ Very good เดี๋ยวกลับมาครับสักครู่ครับผมวันนี้บัวแก้วคุณชรจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักวิทยุสรารมกันนะครับวิทยุสรารมคืออะไร วิทยุสรานรม์เป็นสื่อของกระทรวงการต่างประเทศที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารและเรื่องน่ารู้ด้านการต่างประเทศเพื่อให้ประชาชนได้ทราบข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจสังคมกฎหมายภาษาวัฒนธรรมรวมถึงเกร็ดความรู้อื่นๆอีกมากมายเพราะการต่างประเทศใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะครับแล้วรับฟังจากช่องทางไหนได้บ้าง สามารถรับฟังผ่านคลื่นวิทยุ AM 1575 k h z กิโและรับชมรายการผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube สรารมเรดิโอด้วยนะครับวิทยุสรารมวิทยุการทูตเพื่อประชาชนเชื่อมไทยสู่โลกเชื่อมโลกสู่ไทยครับกลับมากับช่วงที่2ของรายการนะครับอยู่กับผมสุวิทย์นะครับกับน้องวินกิตติผลใช่แล้วครับนะครับเป็นข้าร,ร,ราชการแรกเข้า กับข้าราชการเตรียนตัวออกเรียกว่าต่างวัยต่างต่างต่างเขาเรียกจะบอกระดับเราไม่ชอบพูดถึงระดับกันต่างวัยแล้วกันต่าง generations นะแต่ก็ยังคุยกันได้เนาะได้โอเค <Okay S 2> <ขอ S 1> ครับขอบคุณมากที่ให้เกียรติคุณอาคุณพี่คุณพี่คุณพี่ค,พครับผมโอเคเราพูดทิ้งท้ายกันไว้เมื่อตอนช่วงแรกของรายการนะครับว่า เราได้เริ่มจัด AOIP Forum ขึ้นมา <c oughs> นะครับ <c oughs> พี่รู้สึกว่าวันนี้พี่ผู้ช้านิดนึงไม่รู้เป็นไรตะกุกตะกักนิดหน่อยแต่ว่าเราจะพูดเร็วขึ้นเพราะเวลาเราจะเหลือน้อยเค <c oughs> <Okay. S 2> เดี๋ยวให้น้องวินเนี่ยเล่าให้ฟังครับว่าไปจัดอะไรมาที่เวียงจันทร์ได้ครับก็ <c oughs> <c oughs> อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับว่าพวกเราเนี่ยได้ไปจัด A O I P Forum นะครับที่เมียงจันทร์ซึ่งตัว A O I P Forum ของเราเนี่ยมีจุดประสงค์นะครับไม่ต้องรีบมากก็เถอะเดี๋ยวจะรัวไปได้ครับเซซอ่ะได้ครับก็ซึ่งตัว A O I P Forum ของเราเนี่ยมีจุดประสงค์เพื่อที่เราจะไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็มุมมองนะครับเกี่ยวกับการพัฒนาที่ยั่งยืนทั้งกับประเทศในอาเซียนเองแล้วก็กับประเทศอาเซียนกับองค์กร ภาคีภายนอกต่างๆครับแล้วก็ยังถือว่าเป็นแพลตฟอร์มเนี่ยที่ช่วยให้ทั้งประเทศในอาเซียนแล้วก็หน่วยง,งานต่างๆเนี่ยได้พบเจอกันมากขึ้นเพื่อหาแนวความร่วมมือเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วก็ยังถือว่าเป็นอเรื่องนี้สำคัญมากๆนะ <ๆ S 2> ถือว่าเป็นการใช้อาเซียนเลตเมคานิซึมว่าเป็น,นกลไกที่นําโดยอาเซียนนะครับในการที่เราจะทําปฏิสัมพันธ์นะฮะกับประเทศอื่นๆนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นการเพิ่มอาเซียนเซนทรัลิตี้นั่นเองอ่าเนี่ยแหละที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยเวทีเนี้ มีส่วนร่วมจากหลายๆาภาคส่วนเพราะ<ช>ถือว่าเป็น track 1.5ไม่ใช่ใชแค่ภาครัฐใช่ไห<ช>มครับ,รบเป็น multi stakeholders ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในหลายๆภาคส่วนมาร่วมกันแล้วก็เชิญนอกเหนือจากอาเซียนก็คือประเทศและองค์กรต่างๆ<ช>นะครับที่จะสามารถมามีส่วนร่วมในการด i ิสคัสกันว่าเราจะมุ่งไปสู่ SDGs เนี่ยเป็นยังไงบ้างที่เราสามารถทำได้นะภายใต้ AOP และก็ใช้กลไกที่อาเซียนมีบทบาทนําด้วยใช่ทีนี้การจัดก็คือลักษณะเสวนาใช่ไหมครับใช่ครับผมเป็นลักษณะเสวนานะครับหรือว่า panel discussion นั่นเองซึ่งในงานนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติจากท่านประลัดนะครับท่านเอกสิริปินทรุจินะครับในการมากล่าวเปิดกล่าวเปิดงานนะครับกับท่านรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของสปปลาวนะครับท่านเสริมไทยกลมสิทธิ์นะครับมาร่วมกล่าวเปิดร่วมกัน ในช่วงในช่วงเปิด <High level. S 2> เป็นไฮเลเวลใช่ครับนะฮะท่านเสริมใส่์นี่น่ารักมากนะเพราะพี่เคยไปทำงานอยู่ที่เวียงจยันทร์ครับผมเคยขึ้นเวทีร้องเพลงกับท่านด้วยเออท่านชอบร้องเพลงแบบทั้งภาษาลาวภาษาไทยเพลงไทยที่ท่านร้องบ่อยๆหนุ่มนักข้าวสาวนาเกลือที่คุยเนี่ยเพราะว่านี่เขาก็มีคลิปของเขาแล้แล้วเกิดแฟนรายการบอกว่าอันเนี้ยน้องวินมา ออกรายการเราเผออื่อเส้นนะเคยเห็นท้องวินอ,ออกคลิปอื่นนะไปเสิร์ชดูกันเองนะฮะอันนี้เราจะไม่โปรโมทให้เพราะถือว่าไม่ใช่เรื่องราชการใช่ครับนะครับแล้วก็มีท่านท่านนางนะถ้าใช้คำภาษาลาวเขาจะเรียกท่านนางเอกซิรินะเหมือนให้เกียรตินะครับคือท่านประหลัดกระทรวงอุตสาหกรรมของเราน่ารักมากที่เอกซิรินน่ารักมากผมชอบมาก ผมรักท่านแต่อยากให้ท่านส่งผมออกไปประจำการได้แลวนะครับโอเคแล้วก็มีท่านเลขาธิการอาเซียนด้วยใช่ครับดรเกาจิมฮวนครับผมก็ได้มาส่งมาเป็นคลิปวิดีโอครับผมเพราะว่าไม่สามารถเดินทางมาเพราะติดภารกิจครับแต่ก็เป็นผู้ใหญ่สําคัญระดับสูงของทางกัมพูชาซึ่งดำรงตำแหน่งเลขาธิการอาเซียนปัจจุบันใช่ครับนะครับท่านประหลัดของเราดีกว่านะเน้นเรื่องอะไรบ้างเอ่ยที่ ตอนที่กล่าวเปิดเนี่ยเข้าใจว่าเนื่องจากว่าเป็นเรื่องที่เราเริ่มเนะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะมีประเด็นที่เราไฮไลท์หรือพักดันนะฮะเป็นหลักก็ท่านตลัดก็ได้กล่าวถึงว่าตอนที่ตอนประชุมเนี่ยครับเราก็ได้นัปัจจุบันเนี่ยครับโลกเราเนี่ยก็ได้เจอกับปัญหามากมาย,<ไ>มายนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาจาก geopolitical หรือว่าปัญหาทางเศรษฐกิจปัญหาเกี่ยวกับความยากจนปัญหาเกี่ยวกับ โรคภัยต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยิ่งเป็นเวลาที่ประเทศต่างๆแล้วก็อาเซียนเองเนี่ยต้องร่วมมือกันมากขึ้นนะครับเพื่อที่เราจะผลักดันความร่วมมือต่างๆโดยเฉพาะในด้านของความการพัฒนาที่ย,ยั่งยืนเนี่ยเพื่อเราจะก้าวข้ามปัญหาต่างๆไปด้วยกันแล้วก็ในในตอนที่ท่านกล่าวเนี่ยน,นะครับท่านก็จะมีพูดถึงตัว key driver หรือว่าประเด็นสําคัญ3 <S <S ประเด็นนะครับ <C rap. S 1> ในการประชุมนี้ซึ่งก็คือประเด็นแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับความเชื่อมโยงนะครับประเด็นที่2ก็จะเป็นเกี่ยวกับ resilience หรือว่าความสามารถในการรับมือเกี่ยวกับความเข,เข้มแข็งแข็งแกร่งมีคนแปลคำว่า resilience ว่าอะไรหรือว่าลมแล้วลุกเร็วลมแล้วลุกเร็วเออเหมือนว่าทั้งยืดหยุ่นทั้งแข็งแกร่งทั้งทนทาน,น่ะคือถ้าเจอกับปัญหาวิกฤตหรืออะไรก็ตามที่เราต้องเผชิญกับความท้าทายเนี่ยเราสามารถรับมือกับมันได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ฟื้นตัวได้รวดเร็วด้วยอ่าอันเนี้ยคือคำ แปลลึกๆของคำว่าร e ส i เล e ย t ซึ่ง r e s i l i e n t เนี่ยก็เป็นคีย์เวิร์ดอันหนึ่งของวิสัยทัศน์ประชาคมอาเซียน2045ด้วยนะเพราะฉะนั้นก็มีเรื่อง connectivity ความเชื่อมโยงมีเรื่องรีสิเ e ียนความแข็งแกร่งยืดหยุ่นได้นะฮะแล้วก็มีเรื่อง green production and consumption ครับก็คือการผลิตและการบริโภคสีเขียวที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมใช่ครับถูกต้องคำนึงสิ่งแวดล้อมใช่ก็คือ3เรื่องนี้หลักๆเลยที่ท่านเน้นซึ่งก็ตรงกับเอเซชั่นต่างๆที่ปรากฏอยู่ในการเสวนาเหมือนกันใช่ไหมครับใช่ครับผมเพราะว่าเป็นประเด็นที่ปรากฏตาม panel discussion เลยเราแบ่งเป็น panel เนาะเป็นช่วงๆนะครับซึ่งสอดคล้องเหมือนกันกับธีหรือหัวข้อหลักของการเป็นประธานเส้นของสปปลาปีนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Connectivity หรือเรื่อง Resilience เพรอะว่าซีมของสปปลาปีนี้คือ enhancing connectivity and resilience โอเคครับอ่ะเราให้ฟังนิดนึงในแต่ละเซสชันได้ไหมว่ามีการพูดคุยอะไรบ้างเอาเรื่องแรกเรื่องความเชื่อมโยงก่อนได้ครับในเรื่อง Connectivity นะครับตอนแรกก็คือจะอธิบายเป็นภาพรวมก่อนว่าเนี่ย c o น n i c t i v i t y เนในรูีความสำคัญมากๆต่ออาเซียนนะครับเพราะว่า ไม่ใช่แค่เรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนแต่ว่าจะส่งผลให้ทั้งการลงทุนการค้าขายการาส่งผ่านเทคโนโลยีหรือว่าการความสัมปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้คน,นมีความทําทได้ง่ายมากขึ้นนะครับก็สามารถพัฒนาระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนได้ง่ายมากขึ้นในประเด็นของ connectivity นะครับเขาจะแบ่ง เป็นน้อยๆอ,อีกก็คือจะมี connectivity กี่กับ transportation หรือว่าการคมนาคม connectivity เกี่ยวกับ energy หรือว่าพลังงานแล้วก็มี connectivity เกี่ยวกับ uh, digital หรือว่าในด้านดิจิทัลน,นั่นเองโอเคครับเป็นเรื่องที่คิดว่าอยู่มานานใช่ต้องย้ำนิดหนึ่งว่าบทบาทประเทศไทยเรื่อง connectivity เนี่ยเราเป็นคนเสนอนะตั้งแต่ตอนปี2009ตอนนั้นนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเราเป็นเจ้าภาพเราก็เสนอเรื่อง connectivity เข้าไป ปรากฏว่า10ปีให้หลัง2019เราก็เน้นอีกเรื่อง connectivity แล้วเราได้มีแผนแม่บทมา2รอบแล้ว<ม>ก็มันจะมี strategic plan ภายใต้วิสัยทัศน์2 0 5 5ด้วยนะครับ<ม>ในเรื่องของ connectivity อ่ะเรื่องที่ 2, 2> ครับผมเรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่อง climate resilience ครับ,รบผมก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคือในเรื่องเนี่ยในการอภิปรายเนี่ยจะเน้นว่าประเทศต่างๆในอาเซียนเนี่ยเรามีการโฟกัสเกี่ยวกับการ climate mitigation หรือว่าเป็นการลดผลกระทบเกี่ยวกับาการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศแต่ว่าเราไม่ค่อยโฟกัสเกี่ยวกับ climate adaptation ครับหรือว่าการบบการที่เราจะปรับตัวไปกับมันเพราะเราต้องอยู่กับมันไปอีกนานนะครับมีปัญหาในเรื่องของทางด้านการเงินที่เราไม่ได้จัดสรรงบประมาณในด้านนี้มากเพียงพอหรือว่ามีความร่วมมือระหว่างประเทศพัฒนาแล้วกับประเทศที่กาลังพัฒนาไม่มากพออะไรประมาณนี้ครับก็จะมีคนก็ครับครับผมซึ่งเรื่องนี้จริงๆอ่ะ เวลาเราพูดถึงกรีน n อ g e n เจนะมันก็คือการที่ดูเรื่องสิ่งแวดล้อมทั้งหมดะะที่จะโก Green ด้วยกันเนี่ยแล้วมันก็มีเรื่องของทั้งเศรษฐกิจเรื่องของการพัฒนาคน,นควบคู่ไปกับเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไอเรื่องออสภาพภูมิอากาศแล้วบอกว่าเ,เป็นเรื่องมิต i g ก t ช o นที่้องวินพูดอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้นะมันโยงไปถึงไฟแอนสิ่งนี้หรือประเทศที่มีระดับการพัฒนาที่ต่างกันเนี่ย มันก็ต้องมาดูว่าใครจะทําอะไรได้อย่างเหมาะสมอย่างไรนะในการ,รแก้ไขปัญหาเหล่านี้แล้วผลกระทบมันเห็นชัดนะปีนี้โดยเฉพาะเลยใช่เน, <ะ S 2> นมวมครับผม<ช>ไม่เหมือนแย<ช>่โอเคเรื่องสุดท้าย green production and consumption ใช่ไหมครับใช่ครับผมก็คือการบริโภคหรือว่าการผลิตสีเขียวนั่นเองซึ่งซึ่งใน แผ่นน uh, ี้นะครับก็จะเป็นการโฟกัสเกี่ยวกับการบทบาทของภาคเอกชนละกันเพราะ, vì, ะว่าที่กล่าวมาเนี่ยภาครัฐจะมีบทบาทนําแต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของอบทบาทของภาคเอกชนเป็นหลักแสดงให้เห็นว่าในการที่เราจะ achieve sustainable development goal ได้เนี่ยมันต้องมีการร่วมมือกันระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนด้วยซึ่งในบทบาทของ production เนี่ยหรือว่าพวกบริษัทต่างๆเนี่ยก็จะมีการรณรงค์ให้การให้ใช้พวกเทคโนโลต่างๆที่ สามารถนํากลับมาใช้ใหม่ได้ Renewable หรือว่าการใช้พลังงานนี่ยที่ clean หรือว่าสะอาดรหรือว่าการลด waste management อะไรเงี้ยให้ด uh. ีขึ้นครับผมแล้วก็จะเป็นเรื่องของ consumption ด้วยคืออย่างพวกเรานี่เองเน mm. ผู้บริโภคก, mm. ก็ต้องมีมีความใส่ใจมี awareness หรือว่าความตื่นตื่นรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มากขึ้น mm. อาจจะดูจากฉลากหรือว่าอาจจะมี policy จาก government ที่รณรงค์แนะนําให้บริษัทหรือว่าผู้บริโภคต่างๆเนี่ยมีความสนใจกับเรื่องนี้มากขึ้นอาจ,จะมี incentive อะไรนี้มากขึ้นครับ ก็เรื่องทั้งภาคของผู้ผลิตและผู้บริโภค<ช>นะคก็เรียกว่าทั้งระบบเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ต้องช่วยๆกันนะในทุกๆภาคส่วนนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องของเนื้อหานะฮะในเรื่องของการจัดงานครั้งนี้แต่ว่าการหาเรื่องเหล่านี้มันต้องต่อเนื่อง<ช>และมันต้องนําไปปฏิบัติจริงไม่ใช่ว่ามาเสวานากันอย่างเดียวนะ<ช>นะเวทีนี้ก็ให โอกาสในการที่ประเทศต่างๆด้วยนะเห<ม>็นรายชื่อของผู้ที่มาเข้าร่วมเนี่ย<ช>ก็มีหลายประเทศมากนะ<ช>อย่างที่น้องวินบอกว่ามีทั้งอ,อ,อาเซียนเองแล้วก็คู่เจราจาและองค์กรต่างๆใช่ครับอ่ะทิ้งท้ายเดี๋ยวจะหมดเวลาซะก่อนขอบคุณมากเลยที่เล่าเรื่อง LAP Forum <ด>อาจจะมีภาค2ต่อนะครับ <c oughs> เดี๋ยวรอดูว่าวินมีแรงทําหรือเปล่าแต่ว่าน้องวินตอนที่อัดรายการอยู่เนี้ยเดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปนิวยอร์ก พรุ oh, ่งนี้ okay, ใช่ไหมครับวันพ<ช>ุธครับจัดอะไรครับที่นั่นสันส้นๆวันพุธนี่เราจะจัดไซอีเวนหรือกิจกรรมคู่ขนานของ u n g a ครับท็อปปิกเนี่ยที่เราจะไปจัดคือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรนร,รงความเท่าเทียมาทางเพศของผู้หญิงแล้วก็สตรีครับผมอ่า<ม>ดีแค่ผู้หญิงและสตรีไม่มี LGBT plus oh, จะเน้นเป็นเรื่องของสตรีแล้วก็เด็กผู้หญิงครับอ๋อโอเคก็คือเรื่องสิทธิของสิทธและผู้หญิงซึ่งเป็นเรื่องสําคัญที่อาเซียนเนี่ยมีกลไกที่ดูแลเรื่องนี้ด้วยใช่ครับนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นบทบาทสําคัญของประเทศไทยอีกแล้วที่เราจะไปจัดเวทีที่นู่นซึ่งไปโยงกับเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยใช่ครับผมเพราะว่าเป็น g o ข้อที่5ครับผมครับผมนะฮะแลวเมื่อกี้ที่พูดถึงเรื่องร์ทเนอร์ชิพอย่าลืมนะครับ g o a สําคัญของ SDG คือโก a สุดท้าย17คือเรื่องของการสร้าง partnership คือความร่วมมือระหว่างกาันนะครับและอาเซียนนี่แหละก็คือเวทีสําคัญของประเทศไทยอาเซียนนี่แหละก็คือเวทีสําคัญของโลกนะที่จะดึงเอาความร่วมมือต่างๆนะครับพูดถึงเ,เรื่องเรื่อง AOP ที่เปิดกว้างนะครับ,รบวันนี้ขอบคุณน้องวินมากๆเลยนะร,ร,รับรื่นนะครับแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวข้ามมาเลยเป็น นังฝั่งนี้เป็นผู้ดนำเนินรายการไม่ได้นะครับเอาไว้ก่อนแล้วกันอ่าแต่ยังไงก็เดี๋ยวจะเชิญมาในวันหน้านะครับมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับาง,งานของน้องวินสู้ๆนะครับนะบยังไงก็เรียนรู้ไปกับการทํางานต่อเนื่องไปนะมีอะไรก็ให้พี่รองอธิบดีช่วยดูแลช่วย สั่งสอนได้นะครับวันนี้ขอบคุณน้องวินมากมากครับอบคุแคบแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกั่งครับที่ติดตามรายการเราคืออาเซียนครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสัปดาห์หน้าแน่นอนครับเราจะกลับมากับเรื่องของผลของการประชุมสุดยอดอาเซียนประจำปีนี้สําคัญมากครับเป็นเหตุการณ์เรียกว่าประวิศาสตร์นะครับแล้วก็เกิดขึ้นที่สปปลาวบ้านใกล้เดันเคียงของเราในฐานะที่สปปลาวเป็นประธานอาเซียนเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังครับวันนี้ผมกับน้องวิน ขอลาท่านผู้ชมท่านฟังไปก่อนครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ